หาทางหาอย่างมาเลย
เบาเดี๋ยว
มันจะมีตีเดียวยะได้อะ
เดี๋ยวกี่เข้าแล้วก็มากะ
เออมาเอาเด้อกว่ามันตายป่านนี้นะถ้ามันตากเหมือนมันจะตาย
โอ้ได้ไผ่ปลาดุกมันดู
เนี่ยปลาดุกนี่ ปลาดุกนี่ก็เอาไปเลย
เออมาเลย
ไปเลยเดี๋ยวจะแถมให้
ครับ
อันไหนเมาไว้ได้
<laughs>
หัวตั้งสีน้ำไหล
เออนี่เอาไปไปอนุรักษ์เลย
นี่ ได้ปลาดุกตัว
ปลาเอา
อืมแต่ปลานิลนี่มันจะอนุรักษ์นะแต่ปลาปลาดุกกับปลาเนี่ยเดี๋ยวอนุรักษ์อยู่เนี่ย
เจ้า
ปลาสะดกสะเด็ด
ป่านนี้นะไปซื้อไปกินกะ
อ่า
กั้มอีดูตาตากแดดนี่ตั้งเจ้าละ
ฮะ
<laughs> มาเอาเลยเด้อเบิ้นเด้อ
ครับอ่าผมจ่ายตังค์ไปก่อน อ่าเดี๋ยวใส่ปลาอย่างให้เรียบร้อยกันครับ
ฮะ
อ่าเอาใส่ปลาใส่นั่นอย่างให้เรียบร้อยกัน ปลาตองได้มั้งก่อนนี่
ได้เจ้า
โอ้ปลาตองตัว
เอาปลาตองเลย
อืม
เด้อนะ เอาวันนี้จะแถมให้ คิดว่าจะบรอดเนาะ
ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะฮะหลังจากที่ตะกี้นี่ผมได้ไป โรงเรียนบ้านทุ่งประคาเนาะและตอนนี้ผมกับอันคุณต้อยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายก็ได้มา ขับรถรอบหนองเพื่อสำรวจดู หลังจากที่ฝนตกติดต่อกันสองวันนะฮะแล้วก็น้ำขึ้นแล้วก็เจ้าบ้านเปิ่นก็มา
นี่ปลานี่อ้าว
ตั้งจำ นี่ฮะโอ้โหป่าเปิ่นได้นี่ครับมีป่าอย่างห้องนี้ไหมเอาดู
ปลาปีกปลานิลปลาสร้อยปลาตองปลากดปลาดุก
ครับ อืม
โอเคเลยมันนี่
โอ้นี่
นี่เอา
ครับ
นี่
โอ้มีหลายชนิดเนาะป่าในหนองเขา
เอาปลานิ้นไทยปลานิ้นเนาะ
เจ้า
นะครับขอทายป่านิลสักหน่อยอ่า
อันนี้ปลานิ้นหนองแต่แต่ไอ้เนาะ
นี่ป่านิลหนอง
ปลานิลหนอง
ครับ นี่ครับ
อ้าว
โอ้นี่ครับป่านิลก็ได้นี่ตั้งจำนะไม่ใช่ตอดแห่นะนี่นะ
เนี่ยอ้าว ตั้งจำป่าน้ำน้อง
โอ
เนี่ยโอเคเลย
้ ครับ อ่าอันนี้เดี๋ยว
มันมันมีตังทอแน่
สองร้อยนะขึ้นไปเลยแล้วเดี๋ยว
โอเคเนาะ
อ่าได้ต่อได้ต่ออัน
เจ้า
ครับ
เป็นอย่างละมูนี่จะแถมเมื่อบดาย
ครับ
<laughs> มาเอาเลยเบิ้ลมาเรียกเอาเลยจะเอาปลาดุกปลายังปลาตองบุป้าจะฮื้อบดายเลย
ครับ นี่ อ่า ป้าชื่ออย่างป้าชื่ออย่างเหรอ
ป้าคำเจ้า
บ้านไหนนี่
บ้านเราบ้านอยู่นี่มันดอก
เมาป่าจนลืมบ้านตัวเก่า
มา มาเลี้ยงงัว มาเลี้ยงงัวอย่า
ครับ
แปลงฟาร์มอยู่อยู่หมู่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยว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 หัมบืดเฮา
หมู่สิบเอ็ดเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวหัมบืดหัมบืดเฮาจะมาเลือกเอาปลาแล้วก็
เออมาเรียกเอาปลาถังมาใส่ด้วยลูกเนย
แล้วก็อาจจะ
ก็อันมันตายนะถ้าตัวเอาอันนี้มา
ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติส่วนหนึ่ง
อ่า
ก็ได้อะ
นี่
โอเคมันนี่จะแถม
โอเคครับอืม ก็
เจ้าปลายังเรียกเอาเลย
ได้ครับ จุดประสงค์ของเขาหลักๆแล้วอยากจะมาสำรวจเพื่อจะเอาป่าที่มีหลากหลายชนิดที่อัน หมู่แม่ๆเพิ่นตั้งจำได้เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น ตัวอย่างนะฮะเก็บตัวอย่างป่าแต่ละชนิดที่อยู่ในหนองตัว เพื่อที่จะเอาไปศึกษาตัวแล้วก็ อุดหนุนซื้อปลานิลไปกินตัวนะก็ ถือว่าช่วยๆกันนะครับเนาะแล้วเดี๋ยว จะได้ ผมขออยู่ด้านหลังได้ก่อนนี่
ได้ได้
อ่าได้ได้ถ่ายคลิปตรงบนด้วย นี่ครับ ตอนนี้การขุดลอกหนองเลงทรายในระยะที่ สามนะฮะเฟสสาม ก็ต้องหยุดชะงักลงครับเพราะว่าหลังจากที่ฝนตก อย่างหนักสองวันนะฮะน้ำทะลักเข้าในพื้นที่ตีอันการขุดลอกกำลังดำเนินอยู่นะฮะ งัวควายกับหมามีตีกินครับตอนนี้ต้องหาเสาะกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเครื่องจักร ในการ ขุดลอก ของผู้รับเหมาเนาะของกรมชลก็ ต้องหยุด พักไป สักระยะหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ดินมันทลายนะฮะ บางส่วนขุดบัดแล้วแต่น้ำทะลักเข้าไปแล้วครับ ในการขุดต่อไปนี่คงจะเป็นอุปสรรคอย่าง อย่างเยอะนะฮะ เจ้าบ้านตอนนี้ก็อาศัยช่วงน้ำ อ่าที่มันน้ำหลากมาเนาะมาตั้งจำมา ทอดแหหาปลากัน ได้นักก็ครับ โอ้ได้ปลานิ้นยังไงนี่
วันนี้มาได้ได้ป่าปี
โอ้
ขาว
โอ้ห้องนี่หมานะห้องปุ้นมันได้ปลานิ้นเป็น หกเจ็ดตัว
ที่ไหน
นี่ห้องนั้นเนาะ
อ๋อ
ครับนี่เป็นปลาปีกแหละ
ดอกป่าปีป่า ซอย
ปลาปีกปลาซ้อยครับอืม นี่ฮะหนองเล็งซ้ายเขามีป่าพื้นเมืองหลายๆชนิดนะครับมัน มาจากดอยพ่องมาจากแหล่งน้ำอื่นพ่องอยู่ในในหนองพ่องนะ แต่ยังไม่ได้มีการรวบรวมข้อมูลยังเป็นจริงเป็นจังครับว่า แต่ละชนิดที่อาศัยอยู่ในหนองนี่มันมี อะอย่างลงเรือพ่องนะเดี๋ยวแหมน้อยคิดว่าคงจะมีการ ทำการวิจัยในการเก็บข้อมูลของ พืชน้ำแล้วก็สัตว์น้ำ รวมถึงนกในหนองเล็งซ้ายไว้ ข้อมูลเบื้องต้นในการพัฒนาต่อๆไปนะครับผมอืม ตอนนี้ ถือว่า ได้มา ดูมาหันนะครับ ไปพร้อมๆกันนะ หนองเลงซ้ายนี่ถ้าฝนตกมาหนักๆสักติดต่อกันวันสองวันนี่ หนองได้ง่ายๆเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นจุด รวมเป็นแอ่งกระทะครับ เนี่ยสังเกตว่าบริเวณตีอัน ขุด ตอนนี้น้ำท่วมเข้าไปแล้วไม่สามารถขุดได้นะฮะ เดิมทีมันเป็นคันดินกั้นน้ำไว้แต่ ฝั่งที่ขุดก็เป็นดินแห้งที่รถ แมคโครกับรถดำสามารถทำงานได้ง่ายอยู่แต่ตอนนี้นี่ พื้นที่ขุดเข้าไปแล้ว แล้ว สังเกตนะครับเป็นสไลด์นะครับ ปลา น้ำ เติมขึ้นมานี่เยอะเลยครับ หนึ่งปัญหาครับปัญหาใหญ่ที่ กรมชลต้องหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับถ้าอันนี้ การขุดลอก ในเฟสที่สามคงจะยืดเยื้อไปแหมเมินอยู่ครับ เพราะกว่าน้ำจะแห้งจะลดก็จะสูบน้ำออกแหมนี่โอ้โห เนี่ยสังเกตดูคันคันดินก็จะเป็น อ่าที่เป็นบริเวณ ต้นสลาบเขียวๆขึ้นเป็นแนวเส้นตรงกลางน้ำนะฮะ ส่วนพื้นที่อ่าที่เป็นเบื้องน้ำด้านในก็จะเป็นเขตน้ำลึกกับเขตน้ำตื้นที่ขุดใหม่ในเฟสสาม นี่น้ำทะลักเข้าไปแล้วนะ พื้นที่ก็ ได้ ว่า โอ้ หาใหญ่เลยครับ ธรรมชาตินะครับเนาะ ส่วนฝั่งนี้ ถือว่ายังปกติดีอยู่ครับเวลาฝนตกมาก็ยังมีน้ำขังอยู่ใน ในนาในตรง สามารถปลูกข้าวอย่างได้อยู่นะ มั่นใจเหมือนกันว่าต้นมะขามที่ผมได้ปลูกใน รอบนี้ เพราะว่าตอน สองสามวันก่อนที่ฝนจะตกที่ผมได้เข้าไปดูแล้ว ต้นมะขามกำลังงามเลยครับได้น้ำ กำลังต้นแข็งแรงเลยนะฮะ แต่ น้ำ ทะลักเข้ามาแบบนี้นี่ ต้องไป ดูเหมือนกันครับว่ามันจะมีผลกระทบก่อนน้ำจะท่วมถึงก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าผมมี โอกาสมีจังหวะก็จะเข้าไป สำรวจดูเหมือนกันนะฮะ กล้องของไทยอยู่นี่เดี๋ยว ส่วนเฟสที่สี่ครับตอนนี้ การขุดลอกหนองเฟสที่สี่ในฝั่งของคลองประปาเอออ่างเก็บน้ำในการทำประปา ของ นี่ฮะกับมีการ ขยายพื้นที่ถนนออกมานะในการขุดแล้วก็เอา ขุด ลอกดูดดินโคลน ขึ้นไปปรับแต่งเป็นคัน รอบบริเวณของอ่า อ่างเก็บน้ำตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ในการปั้นแต่งฮะ ตอนนี้ก็พยายามใช้รถแมคโครปั้นแต่ง ขอบดินคันดินรอบข้าง โอเคครับผมอ่าตอนนี้เราก็กำลังมาถึงสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายละ ก็ เดี๋ยวเรามาสรุป กันสักหน่อยนะฮะในเรื่องของการเข้าไป อ่า พบปะพูดคุยกับอัน ผู้บริหารนะฮะผอ.ทุกๆโรงเรียนที่ไปประชุมกันที่โรงเรียนบ้านปะคา ว่าเป็นจะได้พ่องก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายคลิปนี้สักหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะอัปเดตใน อ่าขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายกับโครงการ G โฟกรักหนองเล็งทรายต้นไม้มีจื่อจะ ดำเนินการกันไปจะได้พ่อง เดี๋ยวเราก็มาต่อกันแหมสักหน่อยนะฮะ นอกเหนือจากที่เราได้ ไป ซื้อปลาและขอ ปลาแต่ละชนิด จากเจ้าบ้านเอาไว้เพื่อมาศึกษา และเดี๋ยวเราจะมีการทำโครงการปลูกผักแลกปลาต่อยอดแถม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยนะหลังจากที่เราได้เข้าพบปะในการประชุมด้วยนะ อ่า ผมมาได้บันทึกคลิปวิดีโอในช่วงที่เราอู้คุยกับผอ.ไว้นะเพราะว่ายังเป็นข้อมูลที่ยังบ่ชัดเจนเตี่ย แต่ตอนนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะ คุณต้อยครับอ่าตอนนี้ข้อสรุปในเรื่องของการทำโครงการปลูกผักแลกปลาของเรากับอันเจ้าบ้านที่เข้ามาร่วมนี่หลังจากที่เราเข้าไปอู้แล้วนี่ได้ข้อสรุปคร่าวๆจะได้พ้องครับผม
ก็เอ่อจริงๆแล้วเราก็ อาจจะ เข้าไปแหมแหมแหมอีกระดับหนึ่งก็คือเรา เราจะพยายามเข้าให้ถึง เยาวชนหรือเด็กๆให้มากขึ้นเนาะเพื่อที่จะเอามาเป็นเครือข่ายอย่างน้อยอะสร้างพื้นฐานจิตสำนึกให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยห่างจากโทรศัพท์หนึ่งละแล้วก็รู้รู้จักรักษาอ่าสิ่งแวดล้อมหรือการอนุรักษ์พื้นที่ของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้น อันนี้คือจุดประสงค์ที่เรา เราอยากจะสื่อถึง
ครับ
ก็หวังว่าเดี๋ยวแหมแหมสักระยะหนึ่ง ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมแล้วก็อยู่ตัวแล้วก็อาจจะเข้าไปคุยหรือว่า เอ่อ สานต่อกิจกรรมตรงนี้ให้ให้เข้าถึงเด็กๆ อาจจะลงลึกไปถึงอ่าครูที่ครูสอนเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อ
โอเคครับผมขอบคุณคุณต้อยครับผมอ่า นี่ครับก็ในภาคส่วนของเขตท่ามลาก็มีโครงการดีๆพื้นที่ที่ต้องการฟื้นฟูก็ต้องการดึงเอาอ่า เด็กๆนักเรียนเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมปลูกจิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์ป่าไม้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตัวแล้วก็ในส่วนของโครงการ G-Folk รักหนองเล็งทรายจนไม่มีจื่อก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะฮะอ่าสานต่ออ่าจุดประสงค์นี่ของเขตท่ามล่านะฮะแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโรงเรียนตัวแล้วก็เจ้าบ้านตัวโครงการนี้คิดว่าน่าจะเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อทุกๆฝ่ายนะฮะแล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับแผนการพัฒนาของทางอำเภอและก็หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในอำเภอแม่ใจตัวครับก็ถ้าจะได้ก็ฝากติดตามตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปกันครับสวัสดีครับ